สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่สุภาพไปกินเย็นตาโฟมาเดี๋ยวนี้ แต่ว่าบ่ได้ซื้อมาฝากบ่าวตุ้ยดอก ย่านว่าบ่กินก็เลยบ่ซื้อมา แม่สุภาพไปซื้อส่งใน
ไปเลยไป
ไปซื้อส่งในมาเดี๋ยวนี้ ซื้อให้ไผบัดติ ซื้อให้พ่อกันสง แล้วก็ซื้อให้น้องนีนา ซั่นเด้ บัดนี้ก็เลยคิดพ้อว่าโดม เอ้า บ่าวตุ้ยอยู่โดมตัวนี้ มื้อนี้มันบ่ไปถ่ายคลิปให้แม่จักเทื่อเลยมื้อนี้ ก็เลยคิดพ้อมา ก็เลยมานี่ล่ะ ไปตลาดมาแล้ว มาแต่ตลาดโกสมแล้วก็เลยมาตลาดบ้านแพง บัดนี้ก็เลยมานี่ มานี่แล้วก็ยังสิกลับไป มื้อแลงสิไปแกงเหล็กแกงขาง เอ้า คือเห็น คือได้ยินว่าข่าวแม่ใหญ่จื้นมาซั่นเด้ อยู่นี่ อยู่ไสติมาถามข่าวลาวซั่นเด้ ว่าแม่ใหญ่จื้นมาแมวล่าว่าติมื้อคืนนี่
ครับ
พ่อใหญ่แหลม พ่อใหญ่แหลมอยู่ไสวะ
ค่ะ
เอ้า
อยู่รอนี่ล่ะค่ะ
คือว่าแม่ใหญ่จื้นมาแล้วมาแต่หึงแล้วมาอยู่ไสคือบ่เห็น ข่อยมาหาแม่ใหญ่จื้นเด้
โอ้ย มากัน
ฮะ
เข้าแต่ในห้อง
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 แล้วบ่ทันเมือแม่นบ่ มื้อคืนแล้วก็มาแมวล่าอยู่แม่นติ
มา มา มาแล้วแม่ มา
โอ้ย มื้อคืนแม่สุภาพว่าสิออกมา
จ้า
เอ้า
สวัสดีจ้า
ตกใจเมิดว่าแม่นอีหยัง เว้าแล้วก็ถามหากัน
มาแต่หมู่บ้านนี่แม่
โอ้
จ้า
มื้อคืนข่อยว่าสิมาอยู่มื้อคืนข่อยก็เลยกินข้าวอิ่มแล้วข่อยเลยขี้คร้าน
จ้า
ข่อยเลยบ่มาเลย
มาฮอด 6 โมงแลง ประมาณ 6 โมง เกือบ 6 โมงครึ่งนั่นล่ะ
บ่
จ้า เพราะว่าได้เจนมีโอกาสออกเดินทางจากนี่วันที่ 22 22 เดินทาง
หลังจากพุ้น หลังจากที่เฮาพ้อกันอยู่
อยู่นำ
ทงนา ทงนา
พ่อใหญ่จอนี่มือปราบ พ่อจอนี่มือปราบ
นั่นล่ะ
แล้วออกจากนี้ไปแล้วก็ไปทำธุระ คืองานมันค้าง
ค่ะ
งานมันค้างไว้ คือรับงานเพิ่นไว้ว่าให้ไปเคลียร์ไปสะสางให้มันแล้วมันจะไปเฮ็ดเวียกให้เพิ่นแล้วก็ แต่ว่าสิมา บัดนี้บอสเลยสั่งให้ไปอุบล
เออ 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 สั่งให้ไปอุบล แล้วก็ไป
ออกจากร้อยเอ็ดผมไปอุบลบัดน่ะ
ไปอันคำม่วง
ออกจากอุบลผมกลับมาเอารถที่ร้อยเอ็ด แล้วก็ไปคำม่วง
คำม่วงแล้วก็มา
คำม่วงแล้วผมก็เมือบ้าน
โอ้
เมือบ้านไปเอาเสื้อผ้า มาฮอดมื้อคืนนี้
โอ้ หัวแต่มาแมวล่าเมื่อคืนนี่พอดี
จ้า มาแมวล่าเมื่อคืน
แล้วก็เลยมาหมู่บ้านกกโก
จ้า
นี่บ้านกกโก
บ้านกกโกมันแพงเนาะ
เออ บ้านกกโก ว่าแม่นหมู่บ้านกกแพง คันหมู่บ้านกกแพงนี่หมู่บ้าน 14 โอ้ หมู่ 14 แม่ หมู่บ้านกกแพง อันนี้หมู่บ้านกกโกนี่หมู่ 4
หมู่ 4
เออ หมู่ 4 คุ้ม
ยายจื้น ยายจื้นก็อยู่ทางบ้านหมอ ตำบลเตาไฮ อำเภอเพ็ญกับหมู่ 4 กันนี่
บ่ อันนั้นหมู่ 14 เด้นั่น บ้านแพงนั่น กกแพงนั่น หมู่ 14
หนีบ่มุมเนาะ
หนีบ่มุม
หนีบ่มุม 4 เนาะ หมู่ 4
โอ้ เงือดหลายพะนะ
บ้านนี้
บัดนี้จะมาเป็นทางการไปนี่
ก็มาเป็นทางการครับ
มาอยู่นี่เลย
ครับ ก็บ่ทันได้เมือ
ห้องสอง
ห้องสอง
เคลียร์กับบ้านช่องห้องหอเรียบร้อยไป
เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
ไปย่องฝ่ายย่องหยังไป
ย่องฝ่ายบ่
หืม ย่องฝ่ายย่องหยังไปนี่ ได้ไปย่องฝ่าย
ยังบ่ทันได้เด้แม่
เอาคือให้เวลาอยู่ซั่น
หูจักเนาะย่องฝ่ายเนาะ
ฮะ
คือให้เวลาไปเอาแล้ว
มื้อใดล่ะ
เอา
บ่ทันได้เว้ากัน
คือว่าให้ไปเอาแล้วย่องฝ่ายตั้งแต่มื้อพุ่นเนี่ยเนาะ
บ่ฮู้จักน้องฝ่ายเลยเดี๋ยวนี้
เอา
จักเป็นอีหยังยังวะ
ให้ไปเคลียร์ทั้งบ้านทั้งซอง
อันล่ะเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วแต่ว่าหากว่าได้น้องฝ่าย
กับลูกกับเมียว่าแบบใดจังใด
เคลียร์แล้วเคลียร์ลูกแล้วแล้วก็เคลียร์พี่น้องแล้ว
แต่ว่าเขาบ่ทันให้ติ บ่ทันให้ย่องฝ่าย
เขาว่าจังกลับมาเอาว่าซั่นเขา
โอ้โอ้โอ้ยเนาะสิกลับไปอีกอ่ะ
เอามันก็สิมีมือกลับไปเนาะมันใกล้บ้านก็มีได้ยินข่าวว่าไปเล่นทั้งสามภาคทั้งอุดรเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปไสติมื้อนี้บัดนี้
ค่าคืมนี่ด้วยล่ะ มื้อคืนนี่ไปอันมื้อคืนแมวลาแล้วมันเดือกก็เลยท่องเพลง เพลงอัน กระเทยรุ่นพี่ หัวก็มีโอกาสได้ฟังแล้วก็ได้จดออกมาเป็นตัวหนังสือแล้วก็ท่อง
เอากันนั่นเด้ผู้แต่ง
ได้จัก
นั่นเด้นั่นเด้ผู้แต่ง
นั่นละ ได้จักหน่อยนั่นละ
นั่นเด้ผู้แต่งปรมาจารย์เนาะ
ก็เลยนั่ง
อืม
ก็เลย ฟังไปแล้ว
ปืนแดง
มันคือเป็นสีเย็นๆทั้งนอกก็เลยย่างออกมาย่างออกมาก็มายืนอยู่นี่เบื้องหนึงกับอีพ่อแหลมกัน
เอ้าเจ้าอยู่ผู้เดียวที่ห้องสอง
ผู้เดียวตัวเนาะ
เอางวดก่อนก็มีครูอยู่ซั่น
โอ้อันนั้นเพิ่นมาแวะมาเยี่ยม จะสอน
เจ้าบ่ได้เจ้าก็บ่มีครูมีขี้มาอยู่นำคือพ่อใหญ่แหลมตัว
ทองไล่ บ่มีดอกอยู่ผู้เดียวเป็นโสดดีกว่า
เดี๋ยวมื้อรุ่นมีโอกาสสิพาไป
ไปไส
พุ่นละอันกูสุมอุทยานกูสัมพีพุ่นละ
โอ้อุทยานโกสัมพี
อันที่มีอัน
อ๋อไปหาไปเรียนยะไปเยี่ยมไปเยี่ยมญาติยายแหลม
<laughs> หลายๆ ไปให้อาหารเพิ่น จ้าไปเยี่ยมญาติยายแหลม
เยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเยี่ยมโลมเยี่ยมเหลนเฮา
สิพาไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเล่า
บ่เป็นหยังดอก
ค่ะ
เรื่องแก่นก็เคยไปอยู่
แม่นแม่น
เคยไปถามข้าวถามข้าว
เดี๋ยวมื้อนี้บ่ว่างแล้วมื้อนี้เดี๋ยวมื้อรุ่นสิพาไปเดี๋ยว
จ้า
ปี
สิส่ง
จ้าจ้า
หนึ่งคัดหน้าจานจ้อยตัว
ซิกมาให้ ฮะ
ปีนั้นเนาะ
เออ
อุ้ย
มันไปหยอกมันเสร็จเนี่ย
เพิ่นว่ามันสิลึงซะแล้วมันยุม
ติ
เย็บแต่เข็ม8
หนาว
เข็ม
ว้ายติ
น้องตาแพ้น่ะ
โอ้
เอาเรื่องกินเนี่ย ย่อมันสินะ เพราะมันสูดมากันเนี่ย
ไปบ่ถือป้องซะแล้วติ
เออ
มันก็ภาค
อยู่อันกูว่ากูหน้าให้กันตัวพากันไปจอดกินข้าวน่ะ ตะกร้าสบู่อยู่ข้างรถกันหกล้อจังซี่แล้ว
อันนี้เพิ่นบ่เป็นหยังดอกเฮาไปเฮาก็บอกเรา
สร้างขึ้นมาได้แชมพูเนาะแล่นขึ้นทั้งหลังคาไปบีบเลยอยู่ ซื้อใหม่ๆของพ่อใหญ่อ้วมแหม โอ้ยดื้ออีหลีเด้ลูกหลานเรา
อันนี้เฮาบอกเพิ่นเฮาเว้าเพิ่นบ่เป็นหยังดอกเฮาไปม่วนไป เลี้ยงไปเกียเพิ่นบ่เป็นหยังเด้ล่ะคันไปบ่ถือคอยอบ่ถือป้องมันก็แม่นอยู่นั่นล่ะ
แม่น จ้า
อันใดก็ได้เนาะ
แม่น
อันนี้เฮาก็คือว่าล่ะเฮาไปดี
ได้ยินว่าสิแกงเหล็กที่มื้อแลง
สิแกงเหล็กอยากก็ไปตัว
อุ้ยมาท้อซะเนาะบาดนี้
อยากก็ไปตัว
ถือท้อซะแม่
ท่อหยัง
ท้อ
ท่อหยัง
สิกินได้บ่ล่ะแกงเหล็กนั่นน่ะ
มันสิเป็นหยังสมมุติว่าเฮากินแบบ
แก้ว
<laughs> นุ่มๆ
แขวบ่มีสิให้กินแกงเหล็กวะนี่แม่
เออ
ยังขี้ไล่ก็
แสดงว่ามื้อนี้มื้ออื่นนี่เจ้าก็อยู่นี่อยู่แม่นบ่
อยู่คือเอาครับพุละเดินสายแล้ว
ค่ะ
เบิ่งลู่เบิ่งทางก่อนว่าการเดินทางเนี่ยเฮาสิไปคันใดรถน่ะแล้วก็อีกจังหนึ่งการเป็นอยู่
ค่ะ
การเป็นอยู่แม่นเป็นเคยผ่านมาเคยเห็นมาเคยลักษณะมันก็ซ้ำมาเริ่มต้นใหม่
จ้า
แล้วบัดนี้จังเสื้อผ้าหน้าแพรกระเป๋าเฮาสิไว้จังใด
อืม
ลังเฮาสิไว้จังใดแล้วก็ของใช้ของสอยเฮา
ก็อย่าสะขนไปหลาย
ก็ต้อง บ่หลายดอก
มันหก
บ
หกร่ถ
ที่แรกๆก็บ่หลายได้ยินข่าวอีพ่อแหลมเสื้อผ้าค่าขี้เนี่ยมาอยู่
เจ้าส่งสันในกับเสียสันในกับพ่อแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้10 ล้อคนนี้ก็บ่เบิดพะนะ
อันนั้นจักแม่นหยังดอกนั่นกะโหลกกะลา
มันมีมาเรื่อยๆให้
แต่อีหยังกะโหลกกะลาเนาะ
โอ้จนนักกระบอกไหม
กับผู้ละล งตัวแล้วหรือว่าฮู้จักแล้วว่าหม่องนี้หม่องเซาหม่องนี้หม่องใส่เสื้อผ้าหม่องนี้มันก็จังสิเป็นกิจลักษณะ
เออ อ
ช่วงนี้ก็ถือว่า
ื ม
เป็นศิลปินรับเชิญอยู่
จ้า
ยังบ่ทันได้มีหน้าที่หลาย
เอาบ่ทันได้เป็นเพชรบ้านแพงติ
เพชรบ้านแพงอยู่ศิลปินรับเชิญขึ้นหมายความว่าเรานี้มาแบบว่าเสื้อผ้าอย่าเอามาเยอะ
โอ
ชุด้เล่นชุดหยังเฮายังบ่ทันรู้ว่าการเล่นทั้งเวทีเฮาสิได้รำนำบ่
สิให้ข้อยเล่นอิหยังว่าติ
เฮาก็ต้องเพิ่มมาล่ะจังสิได้จัดใส่ตัว
มันบ่ทันได้รู้จัก เออ เออ
บ่แม่นว่าสิหอบไปแล้วหอบไปบ่มีหม่องอยู่
คือแม่ยายพวงนั่นติหอบไปหอบมาหอบมาหอบไปคือกันกับอีอันน้องกุยกุยนั่น
ของหลายของหลายบ่มีหม่องสิออกสิใส่
รู้จักบ่ว่าน้องกุยน้องกุยกุยมันไผ
น้องกุยกุยเห็นแล้วเมื่อคืนนี่เมื่อคืนกับแมวล่าน้ำกัน
ติอยู่ไส อยู่ไสน้องกุยกุย
อันก็อันหยังก็เพิ่นซื้อเพิ่นหลายเพิ่นสายซื้อหลายแต่นั่นแหม
ลูกนะ
ปลูกลูกนั่นล่ะเพิ่น
กุย
ซื้ออันเขาเอิ้นว่าอิหยังก็อัน
น้ำบ่ค่อยอาบ
เขาเอิ้นว่าอันฉายาแหมฉายา3-4อันเมื่อคืนนี่จักสิเอาอันใด
คุณแม่ตั้งให้น้องกุยกุย
จ้า
น้ำบ่อาบ
บ่ยากหรอกเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเดี๋ยวผมสิตั้งให้เพิ่นดอก
มื้อแลงคันอยากก็ไปแกงผักขี้เหล็ก
จ้าจ้าบ่เป็นหยังแม่โอ้ยอยู่นี่กะเพิ่นกะ
คันอยาก
มื้อคืนนี่หลังจากแมวล่าแล้วกะเพิ่นพากันเอาเนื้อมาเพิ่นถือเลข
อ๋อเอาผู้ใดอะ
ได้ยินว่าเพิ่นถือเลข มันพวกลูกบ่
ติ
เพิ่นก็ให้เนื้อมาก็กิ้น
โอ โอ้หมู่เจ้ามักเนาะ
ก็บ่หลายเด็กบ่กินหลาย
ผู้ใดมาก็มักแต่ซี้นเนาะ
อะละบัดนี้ผมว่าสิตำบักแตงกินเมื่อคืนเนี่ยมันคืออยากแล้วบัด
แขวบ่มีพากันอยากมักแต่ซี้นเนาะ
จ้า บัดนี้ก็เลยเหลือมื้อเช้าก็ได้ออมให้อีแม่แหลมแล้วออมสู่กิน ออมใส่หม้อนี่ล่ะแล้วก็มีบักเขียนำบ่คันว่าออมใส่บักเขียบัดสิว่าเอาคือบ่ออมใส่หม้อนะ
เออเลาเฮ็ดแบบสมัยเก่าตั่ว เลาเฮ็ดแบบสมัยเก่าตั่วเลามักแบบ
จ้าเฮ็ดกินเฮ็ดกินมันจังแซ่บ
ตั้งแต่ต้มปลาเลาก็ใส่มักคอรีอิหยังเกาะอิหยังเกาะ
ว่าหยังก็
อันสตรอเบอรี่แหมต้มปลาใส่สตรอเบอรี่พะนะ
เพิ่นมักมันส้มตัว
เออ เออ
สมมือไว้
เออเฮ็ดแปลกๆบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นดอก
สมหวานๆจังหน่อย
ลูกชายใหญ่ข้อยเกิดก่อนแม่7 ปี
อืม แม่ลูกออกก่อนแม่ต้น
เออ แตกต่างหมู่บ่คือหมู่ คือบ่คือคน จักว่าอีหยัง ลาวบ่คือคน ตั้งแต่ซุมื้อนี่ลาวก็บ่ค่อยมักหมากกะเบา
ครับ
หมากอัน หมากหยังก็คือหมากกะเบากับอีหยังก็
ลูกท้อ ลูกท้อ
เออ ลูกท้อกับหมากกะเบาลาวบ่ค่อยมัก
บ่ค่อยกิน เอาให้ก็บ่กิน บีบปากใส่
เดี๋ยวนี้ลาวมักหมากทุเรียน สมัยใหม่เอา
บางก่อนๆ นั่น
เอาแม่นหยังมาอีก
สวัสดีครับ
บางก่อนๆ นั่นเพิ่นมักแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
นี่ล่ะ คันแม่อยากออกมา บ่แม่นหยังแน่ อยากมาเว้านัวหัวม่วน ถามข่าว ถามข่าวลูกเต้า
อย่าไปคืออยู่ผู้เดียว
แม่น แต่อยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่เด้มื้อนี้
อิหยัง
หยัง
เอาขึ้นบ่ อิหยังคือทั้งใส่ท้องรถ เอาขึ้นบ่แล้วบ่ผ่าบ่เหยียบบ่ขาดบ่
เอาไปเบิ่งของเขาอยู่หั่นล่ะ เอาพวกคอนวอย คอนวอยเข้ามาหมดแล้วติ
ยัง คือว่าได้ยินข่าวว่าวันที่
แดนเซอร์ แดนเซ่มันเข้ามาหมดแล้วบ่ พ่อใหญ่เยี่ยม
ว่าร่วมมือกันครับ กำลังทยอยมาอยู่ครับ
ที่ 3 ที่ 4 นะครับ
ผู้ลางคนก็บ่มีเงินมา
คันนี้แล่นได้บ่นี่ คันนี้พ่อใหญ่เยี่ยม
ครับ
รถพยาบาลนี่แล่นได้บ่
ได้อยู่ครับ ได้แล้วครับ
แล่นได้แล้วบ่
แล่นได้แล้วครับ
ซ่อมแล้วบ่ เช็คแล้วบ่ โอ้ มื้อแลงเขาสิได้หยังกินล่ะมื้อแลง ยายจื้น
จ้า
เอาไปเอามา โอ้ย เว้าเรื่องอยากบักม่วงนี่ มื้อวานข้อยก็ไปกินบักม่วงอยู่นี่
บอก โอ้ย อยากคือกันละแม่ แต่ว่ามันมีอย่างเดียวนี่ คือสิมันหยำบ่ได้อยู่นี่
เออ แข้วบ่มี
มันก็เลย
เอา บัดนี้สมควร สมควรแก่เวลาสิอวยลงแล้ว
จ้า
จักหน่อยก็สิกลับไป
อย่าลืมไปแกงเปียๆ ได้แกงเหล็กนั่น
ค่ะ
อย่าไปกินแข็งหลาย
โอ้ย บ่มักจักเทื่ออันแข็งๆ นั่นน่ะ แม่มักกับแม่ติดต้มจนว่าเบี้ยเล่พุ่นละ แกงใส่บักแข้ง แกงใส่บักเขือ เอาสมควรแก่เวลาแล้ว
จ้า
บัดนี้เอา เบิ่งแล้วพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพ
จ้า
ให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ใบบักกูด
พุ่นน่ะ
พร้อมทั้งหมากกะโลงนำ
โอ้ย มีฮอดหมากกะโลง
เออ เอา โพด
โพดโพ บักโม บักแตง
จวด
จวด จ้าด ฟาด บึ้ม
พะ
พะนะ
บ๊ายบาย